มีข่าวดีล่าสุดนะครับที่ท่านทูตเมียนมาประจำประเทศไทยมาพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยแล้วก็ยืนยันว่า สี่สิบเอ็ด คนไทยที่หนีจากพื้นที่การสู้รบมาอยู่ที่เชียงตุงเนี่ยเดี๋ยวทางการเมียนมาเขาจะ
ค่ะ
พาขึ้นรถมาส่งพรุ่งนี้เช้านะครับนี่เป็นคำยืนยันจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดร.ปานปรีย์
อืม อืม ค่ะ
พหิทธานุกรนะครับคือท่านได้ประสานทั้งระดับผู้นำของทั้งเมียนมาและจีนแล้วนะครับซึ่งมี คุณซิดเวเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเนี่ยได้มาพบที่กระทรวงมาหารือกันเกี่ยวกับการอพยพและส่งตัวคนไทยในเมียนมากลับไทยท่านทูตพม่าบอกว่าพรุ่งนี้เช้า สิบแปด พฤศจิกายนนะครับทางการเมียนมาจะจัดรถเพื่อนำตัวคนไทย สี่สิบเอ็ด คนปัจจุบันอยู่ที่เมืองเชียงตุงมาส่งที่เมืองท่าขี้เหล็กใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงโดยคณะกรรมการชายแดนจะช่วยอำนวยความสะดวกในการส่งตัวคนไทยกลับมาที่ฝั่งไทย ท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณสรัญเจริญสุวรรณก็อยู่ในวงการพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีกับท่านทูตเมียนมาด้วยนะครับบอกว่าได้ขอบคุณเมียนมาที่ได้ให้ความช่วยเหลือในการอพยพแสดงความเชื่อมั่นว่าทางการเมียนมาจะช่วยดำเนินการอพยพคนไทยให้เรียบร้อยและนอกจากนี้ก็ยังขอแรงสนับสนุนจากเมียนมากรณีจำเป็นจะต้องอพยพคนไทยที่ยังค้างอยู่ในเมืองเล่าก่ายเพิ่มเติมในอนาคต
ค่ะ
โดยย้ำนะครับว่าท่านรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศได้กำชับติดตามทุกขั้นตอนเพื่อให้คนไทยกลับมาที่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนี่เป็นการประสานในระดับของผู้นำคือระดับรัฐมนตรีแต่ว่าในระดับพื้นที่
ค่ะ อืม
คณะกรรมการ ที บี ซี อันนี้จะดูเรื่องชายแดนผู้นำของทางทหารทั้งสองฝ่ายก็ได้พบปะกันเช่นเดียวกันของไทยเนี่ยคือพันเอกนทีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากในฐานะประธานคณะกรรมการ
อืม
ที บี ซี ฝ่ายไทย ท่านเดินทางไปพบกับพันเอกตูล่าสอวินโซผู้บังคับการกองบังคับการยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็กเนี่ยครับก็
อืม ค่ะ
คือในระดับชายแดนที่เขาต่อสายพูดคุยพบปะกันได้ของผู้นำทางทหารจุดนั้นก็จะช่วยประสานงานก็หวังว่าพรุ่งนี้
อืม ค่ะ อ๋อ
น่าจะเป็นไปตามแผนนะการขนย้ายคนไทยจากเชียงตุงมาที่ท่าขี้เหล็กแล้วข้ามมาทางแม่สายจังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นชุดแรกที่หลบหนีภัยการสู้รบออกมา
อืม ค่ะ ใช่
สี่สิบเอ็ดคน
ดีใจเนาะ เพราะว่า confirm กันทั้งสองฝ่ายเห็นภาพการเจอกันจับมือแล้วนะคะ
ครับ